สวัสดีครับ จากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ Mercedes-Benz นะครับ W205 นะครับ เสียงเข้าทาง USB AUX นะครับ ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ตัวนี้ 8 core RAM 8 ROM 64 Android 12 นะครับ ตัวนี้นะฮะ8 core ประมาณนี้นะครับ รองรับกับระบบเดิมได้นะฮะ ลื่นไหลนะครับ มี CarPlay Android Auto ในตัวนะครับตัวนี้นะครับ GPS ค่อนข้างแม่นยำนะฮะ อันนี้ GPS ออกไปด้านนอกนะครับผม YouTube Google Map สั่งงานเสียงสมบูรณ์นะครับ Google Map ได้นะฮะ แบ่งสองหน้าจอได้ครบนะครับตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ครบถ้วนเลยนะฮะ กล้องหลังตัวนี้เพิ่มได้นะฮะ กล้องหลังเพิ่มได้นะครับ เป็น ahd นะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ W205 NTG5 นะครับ จอเดิมมาปกติเลยนะครับ รองรับกล้องโรงงาน รองรับกล้องที่ติดเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้นะครับ iDrive Control ได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ